สนับสนุนโดย มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย มหาวิทยาลัยชั้นนำด้านธุรกิจ น้ำดื่มช้าง ช่วงที่แล้ว commentator ของเราถามคำถามแบบจะให้ฝ่ายพี่สาวยอมแพ้ตั้งแต่ยกแรกเลยทีเดียว แล้วนักขายคนเก่งอย่างคุณเก๋จะว่าอย่างไร ได้เวลาไปฟังคำตอบกันแล้วครับ
คุณเก๋ไม่คิดว่าที่ขายมาตั้งสิบกว่าปีแล้วผมไม่รู้จักนะ สินค้าเราไม่มีคุณภาพเหรอถึงไม่มีใครพูดต่อ
ไม่ใช่
ถึงเงียบไปอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะ คือที่ผ่านมาเนี่ย เวลาเราเข้าไปคุยกับลูกค้าเขาจะบอก อ๋อ ดีจังเลยนะ ลืมไปเลยเนี่ยใช้ PAC อยู่ ประหยัดจนชิน เอาน้ำอุ่น เอาอุ่นค่ะพี่ อ๋อค่ะ
อยากจนชิน
เออเออดีมากเลย <laughs> นึกออกไหมคะ แล้วก็ อ๋อ อุ้ยนี่ถ้าคุณเก๋ไม่มาวันนี้ลืมไปเลยนะเนี่ยใช้ของคุณเก๋อยู่อย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
แล้วลูกค้าก็ไม่มีปัญหามีใช้เป็นสิบปีแล้ว อ๋อ คราวที่เราสึนามิมานะ เออ ถังคุณก็ยังอยู่นะเนี่ย ดีมากเลยเลย คือมันก็เกิดว่า เออ จริงๆแล้วการ visit ลูกค้า การที่เราทำการตลาดพวกนี้เรายังทำไม่ถึงมากกว่า
สินค้าของคุณบอลเนี่ยฟังดูแล้วผมก็เพิ่งรู้จักวันนี้
ครับ
มันพัฒนาไปได้อีกไกลขนาดไหนจะมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาที่จะทำให้ลูกค้าประทับใจได้มากขึ้น
ง่ายๆเลยคือต้องให้ลูกค้าได้สัมผัสถึงการประหยัดพลังงานจริงๆเลย
แล้วปัจจุบันเนี่ยมันประหยัดแบบยังมองไม่เห็นใช่ไหม
ในบางบางผู้ใช้งานเนี่ยเขาจะรู้สึกว่ายังไม่ได้ชัดเจนเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้น้ำร้อนที่เยอะมากแต่ถ้าเกิดเราสามารถพัฒนาได้ว่าถึงแม้เปิดน้อยก็ยังประหยัดได้มากอยู่
อ่า
ลูกค้าก็จะสามารถเข้าใจแล้วก็บอกต่อได้มากขึ้น
ซึ่งคุณบอลพัฒนาให้ไปถึงจุดนั้นได้ว่าเปิดน้อยก็มองเห็นความประหยัด
ใช่ครับ ใช่ครับ
คุณเก๋คิดว่าปัจจุบันสินค้าเราเนี่ยดีพอที่เราจะทำการตลาดอย่างมโหฬารหรือยัง
อ๋อแน่นอนเลยค่ะ
การตลาดหรือโฆษณาไปเยอะๆเลยทุกคนบอกอุ๊ยว้าวอยากจะใช้แต่ถ้าพอใช้แล้วมันไม่ได้รู้สึกว้าวอย่างนั้นสุดท้ายมันก็เนื่องจากว่าสินค้าของเราเนี่ยมันค่อนข้างใหม่ในตลาดเหมือนอย่างคุณวสันต์เนี่ยเพิ่งรู้จักวันนี้นะครับวันหนึ่งคุณวสันต์โอ้โหใช้แล้วมัน save แน่นอน พอใช้ปุ๊บมันมัน save ประมาณนึงไม่ได้อย่างที่คิดไว้เลยสุดท้ายการตลาดทำไปเยอะแยะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเป็นเอฟเฟกต์ที่ย้อนกลับมาตัวสินค้าเปล่า
เก็บว่ามันว้าวแล้ว แต่เขายังว้าวไม่พอ หยุดก่อนป่ะ
ต้องมีเพื่อนผมหลายๆคนอ่ะที่ใช้แล้วทำไมมันไม่บอกผมบ้างอะว่ามันว้าว
ค่ะ นั่นไงคะ คือปัญหาไงคะ คุณวสันต์ก็เลยทำให้วันนี้เนี่ยเราก็เลยจะต้องมาดูไงคะว่าเราจะใช้เงินไปทำการตลาดดีไหม เพื่อจะให้คนอื่นเขารู้จัก แล้วก็จะได้ว้าวกันหลายๆคน แต่ว่าเรายังสื่อสารหรือเรายังไป relation กับลูกค้าเก่าไม่พอไหมมัวแต่เอาคนเอาเงินไปทุ่มเทแต่กับ อาร์ แอนด์ ดี อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เออเอาคนไป visit ลูกค้าไหม เอาคนไปสวัสดีค่ะพี่คะเป็นยังไงบ้างคะสินค้าโอเคหรือเปล่า เยี่ยมเยียนอะไรลักษณะแบบนั้นเกี่ยวกับมองในมุมอย่างนั้นมากกว่าไหมอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เก๋ครับแต่ว่าก่อนที่จะว้าวเนี่ยผมเชื่อว่าคุณผู้ชมอ่ะคงวัดอยู่ตอนนี้ฮะวัด
อะไร
มันคืออะไร
ครับ
คือ PAC ของพี่เนี่ยมันไปเกี่ยวข้องกับไอ้คอมเพรสเซอร์แอร์ยังไงและมันต้องใช้แอร์กับตัวไหนเครื่องเก่าได้ไหม
ครับ ง่ายๆเลยคือทุกบ้านมีแอร์นะตอนนี้
ครับ
นะว่าจะเป็นแอร์เก่าแอร์ใหม่แอร์ยิ่งเก่าก็ยิ่งค่าไฟเยอะทุกบ้านก็ต้องมีน้ำร้อนนะครับยังไม่รวมถึง ธุรกิจต่างๆนะครับพูดง่ายๆเลยคือตอนกลางคืนเราก็เปิดแอร์เราก็เสียค่าไฟให้กับแอร์ตื่นเช้ามาเราก็ต้องอาบน้ำเราก็ต้องเปิดน้ำร้อนเพื่อให้เสียค่าไฟอีกในขณะที่ตัว PAC ของเราเนี่ยตัว Finergy ของเราเนี่ยสามารถที่เอาความร้อนที่เป่าทิ้งร้อนๆเนี่ยเราสามารถเอาตรงนี้เนี่ยมาสร้างน้ำร้อนได้ฟรี โดยไม่มีค่าไฟเลย อีกทั้งในช่วงที่สร้างน้ำร้อนเนี่ยมาลดค่าไฟตัวแอร์ด้วย
เมื่อตะกี้ดูไปในห้องส่งทุกคนทำหน้าอะไรอ่ะอะไร
คืออะไร อืม
คือคือมันเป็นเทคนิคใช่ไหมคะคือเรากำลังขายสินค้าที่เป็นเทคนิคเป็นนวัตกรรมอยู่
ครับ
ดังนั้นคือสินค้าพวกนี้มันนี้การ communication มันนี้การที่ทำให้มันดูเข้าใจง่ายทำให้ลูกค้าเห็นว่าข้อดีคืออะไร สิ่งที่เขาได้คืออะไร บางทีลูกค้าอาจจะแบบโอเคโอเคอ๋อน้ำร้อนเหรออืมแอร์เหรออืมอืมอืมใครใช้บ้างตัดสินใจที่คนเคยใช้ที่ไหนบ้าง
อืม
คือไม่ได้ต้องเทคนิคจัดๆแล้วเก๋กำลังบอกว่าขายของเนี่ยบางทีแบบเทคนิคเยอะๆก็ไม่ได้ว่าขายได้เนาะ
อืม
แต่มันต้องทำให้ลูกค้าเข้าใจทำให้ลูกค้าเข้าถึงทำให้ลูกค้ารู้จักคือเก๋ว่าการตลาดก็ยังคงสำคัญอยู่นะตอนนี้เวลาของ
พี่เก๋ขายตรงหน้า work มากจริงๆอ่ะ พี่พูดแบบสุดยอดจริงๆอ่ะ
คือคือในมุมผมพัฒนาสินค้าเราไม่ได้บอกว่าโอ้โหเป็นเทคนิคอะไรเยอะแยะนะครับ
ไม่แต่ว่าคือ
การพัฒนาก็ในส่วนพัฒนาไป
อ่า
แต่คือสุดท้ายมันคือมันออกมาเฮ้ยมันเจ๋งจริงๆ
มันไม่ใช่มาถึงแบบโอ้ฉันทำแบบล้ำไปเลยสิบปีคนแบบยังวิ่งไม่ทันนึกออกไหมคือเรา
อ๋อ พี่เก๋นอกจากขายเก่งและแดกดันเก่งด้วยนะฮะ ผมว่ามันน่าจะใช่จริงๆ
ค่ะสอบถามนิดนึงค่ะนวัตกรรมที่พัฒนามาพัฒนามากี่ปีแล้วคะ
พัฒนามาประมาณสิบปีได้แล้วครับ
สิบปีแล้ว
ใช่ครับ
แล้วขายโดยช่องทางไหนอยู่คะปัจจุบันนี้
เป็น sales direct เข้าไปหาลูกค้าโดยตรงไม่ได้มีการโฆษณาหรือการตลาดเป็น connection ส่วนตัวมีการแนะนำบ้างอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืมลูกค้าปัจจุบันนี้คือเป็นแนวแบบว่าสถานประกอบการหรือว่าเป็นบ้านเรือนแบบว่า individual หรือว่าเป็นทาง
ก็จะมี individual ด้วยแล้วก็จะเป็นธุรกิจโรงแรมรีสอร์ทหมู่บ้านจัดสรรที่สามารถที่จะแถมสินค้าตัวนี้เนี่ยเข้าไปกับบ้านได้เลยเหมือนแอร์อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ถ้าวันนี้เราทำการตลาดแบบเดิมๆที่เราทำอยู่กว่าจะมันจะมันจะได้เยอะๆอย่างเงี้ยค่ะมันก็ใช้เวลาค่อนข้างนานเก๋ก็เลยอยากจะพัฒนาไปในเรื่องของการให้ความรู้กับ dealer ไหมคนมาช่วยเราขายของไหมเข้าไปคุยกับสถาปนิกผู้ออกแบบหรือว่าคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจที่จะเอา
อืม
Product ของเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในโครงการของเขาอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันจะทำให้เราขยายตลาดได้มากขึ้น
คือในมุมผมเนี่ยการตลาดเราทำไปเนี่ยเรายังไม่รู้ผลด้วยซ้ำมันอาจจะเอฟเฟกต์อีกแปดเดือนหนึ่งปีก็ได้แต่สินค้าเนี่ยถ้าเกิดมันดีจริงๆเนี่ยเหมือนอย่างที่คุณสันบอกว่ามันว้าวเนี่ยคือเขาบอกต่ออยู่แล้ว
ค่ะ
สำหรับนวัตกรรมที่คุณบอลกะว่าจะทำในอนาคตจะพัฒนามากขึ้นคือฟีเจอร์อะไรที่มันเพิ่มเติมมากขึ้นคะ
ครับ หลักๆก็จะเป็นเรื่องของความเสถียรและก็การประหยัดพลังงานแต่เราจะพัฒนายังไงทำให้สินค้าเนี่ยมันเหมาะ แล้วก็อยู่ตรงกลางที่ไม่ว่าใครๆใช้ก็รู้สึกว่าโอ้โหมันประหยัดอย่างที่เขาซื้อ
คือสุดท้ายนะคะความต้องการของผู้บริโภคหรือเราจะพัฒนาสินค้าอะไรต่อไปในอนาคตเนี่ยเราก็ต้องมีการดูจากความต้องการของลูกค้าแล้วมาพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราเพราะฉะนั้นเกดถึงบอกว่าในระหว่างที่เราทำการตลาดเราก็สื่อสารกับลูกค้าเราก็ได้ทราบด้วยเอ้ยลูกค้าชอบอะไรไม่ชอบอะไรในสินค้าของเราเราจะได้มาบอก อาร์ แอนด์ ดี ต่อได้ว่าเออ
ไม่แต่ที่ผ่านๆมาเราก็รู้นะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหต้องออกไปไม่ใช่ว่าต้องออกไปทำการตลาดถึงจะรู้
รู้ รู้ไหม
feedback ลูกค้านะครับ
อ่า
แล้วก็ติดต่อลูกค้าเรื่อยๆแล้วก็จะรู้อยู่แล้วว่าเอ้ย
อืม
feedback ลูกค้าเขาเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นหรือว่าอยากจะได้แบบนี้เพิ่ม เอ้ยมันแบบนี้น่าจะดีนะ ไม่ใช่บอกโอ้โหต้องตั้งงบการตลาดขึ้นมาเพื่อ survey ตลาดเลยว่าตลาดต้องการอะไรอย่างเงี้ย
คือเก๋กำลังบอกว่ามันเป็นทางอ้อมที่เราได้ด้วย ถ้าเกิดว่าเราทำเรื่อง marketing มันก็จะได้กับเรื่องของ Product ด้วยอีกทางหนึ่งแล้วมันจะไปแบบถูกทาง
ยอดขายใน สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีเทรนด์เป็นยังไงคะลดลงหรือว่ามากขึ้นหรือเสมอตัวหรือยังไง
มากขึ้นตลอดครับก็จะสูงขึ้นตลอดครับ
สูงขึ้นตลอดมีมี average ไหมคะว่าเปอร์เซ็นต์การสูงขึ้นการเติบโตเนี่ยกี่กี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี
ไม่มีลดครับ เฉลี่ยน่าอยู่ ยี่สิบถึงสามสิบ นะครับ
PAC หรือสินค้าของคุณเนี่ยมันจะต้องดีไซน์ก่อนที่จะไปติดแอร์ไหมหรือว่าใครมีแอร์แล้วก็ไปซื้อมาเครื่องมันติดได้เลยหรือว่าจะต้อง
ติดได้เลย ติดได้เลยครับ
เลยค่ะ
เก็บเก็บ space ให้เขาหรือเปล่าวุ่นวายไหม
ไม่วุ่นวายค่ะ
ไม่วุ่นวายครับ
ติดได้ทุกบ้าน
ใช้พัด พัดลมได้ไหมครับ
ใช่ครับ
พัดลมได้ไหมครับ
พัดลม
พัดลม
พัดลมเกี่ยวอะไรครับ
ไม่ได้ครับ
บ้านผมไม่มีแอร์ไงบ้านผมใช้พัดลม
เออทำยังไงครับ ทำยังไงดีครับ
คือแต่อยากจะอาบน้ำร้อนเนี่ยพี่
ไปซื้อแอร์แล้วติดต่อมาที่ PAC
ค่ะ
มันเปลืองตังค์ไงพี่กิฟต์
ได้ เปลืองตังค์
บ้านผมเกิดที่阿拉สก้า
อ่ะ
แล้วมาอยู่เนี่ยมันเย็นอยากจะใช้น้ำร้อน
ครับ แล้วครับ เอางี้เดี๋ยวคุณรอนวัตกรรมรุ่นใหม่ของคุณบอล
ครับผม
ติด PAC ปั๊บมิเตอร์ไฟบ้านไม่หมุนเลย
ครับ
เอามา
ได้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 โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอฟังเดี๋ยวรอคุยกับคุณบอล
ได้ครับ เดี๋ยวคุยกันเลย
อันนี้เป็นการประหยัดค่าไฟดีที่สุด
อยากเข้าใจคุณผู้ชมครับเราได้เห็นความขัดแย้งของคุณเก๋และก็คุณบอลไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาดูว่า commentator แต่ละท่านนั้นเขาจะโหวตให้กับใครพักสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาเจอกัน The Family Business เปิดความคิดธุรกิจครอบครัว
ความคาดหวังมันสูงพี่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ดีจริงแล้วมันจะเสียพอมันเสียแล้วมันเสียไปเลย
สมมติถ้ามันดีจริงว้าวจริงทำไมไม่มีการบอกต่อแบบปากต่อปาก
ถูกบังคับให้เลือกครับ